สวัสดีครับทุกท่านก่อนเริ่มเรื่องในวันนี้ผมอยากชวนทุกคนกดสมัครสมาชิกช่องของเราไว้ก่อนนะครับเพราะทุกสัปดาห์เราจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสู่เรื่องราวที่มีคุณค่าในความทรงจำสิ่งของเก่าแต่เปี่ยมความหมายเหมือนตัวเราที่ผ่านกาลเวลามาด้วยรอยยิ้มและเรื่องเล่ามากมายวันนี้เราจะพูดถึงสิ่งเล็กๆแต่ไม่ธรรมดาเลยครับ เหรียญ 1 บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก หรือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญที่บางคนอาจมองข้ามแต่สำหรับบางคนมันคือสมบัติในบ้านที่อาจมีมูลค่ามหาศาลลองนึกภาพตามนะครับเหรียญ 1 บาทที่อยู่ในมือเราเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีก่อน เหรียญที่เคยอยู่ในกระเป๋ากางเกงนักเรียนเคยจ่ายค่ารถเมล์หรือซื้อขนมถุงละบาทเวลาผ่านไปเกือบครึ่งศตวรรษแต่เหรียญนั้นยังคงอยู่ และวันนี้มันอาจกลายเป็นของที่นักสะสมตามหาหลายท่านคงจำได้ว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นช่วงเวลาสำคัญของประเทศเราทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงของสังคมเหรียญในยุคนั้นจึงสะท้อนยุคสมัยเป็นพยานเงียบของประวัติศาสตร์ไทยเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้ผลิตจากโลหะนิกเกิลผสมทองแดงมีน้ำหนักประมาณ เจ็ด กรัมขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตรด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ เก้า ในพระอิริยาบถครึ่งพระอัก งอด้านหลังมีรูปพระที่นั่งอนันตสมาคมลวดลายชัดเจนละเอียด และงดงามมากสำหรับเทคโนโลยีการผลิตในยุคนั้นหลายคนอาจมีเหรียญแบบนี้ติดบ้านบางคนเก็บไว้ในกล่องไม้บางคนใส่ไว้ในซองธนาคารเก่าๆหรือกล่องของพ่อแม่ที่ยังไม่เคยเปิดมานานและรู้ไหมครับว่าเหรียญเล็กๆแบบนี้วันนี้อาจมีมูลค่าถึง ห้าหมื่นหกพัน บาทได้ถ้าอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นเรามาค่อยๆเข้าใจกันทีละขั้นดีกว่าครับเหรียญทุกเหรียญมีเรื่องเล่าของมันไม่ว่าจะผ่านมือใครบ้างหรืออยู่ในยุคสมัยไหนสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสิบหก เหตุผลที่มัน มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาจากเหรียญทั่วไปมีอยู่สามอย่างหนึ่งอายุของเหรียญเวลาผ่านไปมากกว่า ห้าสิบ ปีทำให้กลายเป็นของหายากโดยธรรมชาติ สอง สภาพของเหรียญยิ่งเหรียญไม่ผ่านการล้างไม่มีรอยหรือยังคงความคมของลวดลายยิ่งมีมูลค่ามาก สาม ความต้องการของตลาดนักสะสมในยุคที่ของเก่ากลายเป็นของมีคุณค่านักสะสม ทั้งในไทยและต่างประเทศเริ่มมองหาเหรียญรุ่นนี้มากขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าเหรียญของท่านมีค่าหรือไม่ลองหยิบขึ้นมาดูตอนนี้เลยครับพลิกดูปีพุทธศักราชดูความคมของตัวเลขดูขอบเหรียญว่ามีรอยหรือไม่บางเหรียญที่ยังคงเหมือ ณเพิ่งออกจากโรงกษาปอาจมีมูลค่ามากกว่าที่คิดหลายสิบเท่าผมอยากให้ทุกคนลองย้อนนึกถึงช่วงวัยหนุ่มสาวของตัวเอง ยุคนั้นเรายังพกเหรียญในกระเป๋าเสื้อหยอดโทรศัพท์สาธารณะซื้อขนมก๊วยเตี๋ยวเรือถ้วยและหนึ่งบาทแต่วันนี้สิ่งเล็กๆที่เคยเป็นแค่ค่าโดยสารกลับกลายเป็นของสะสมที่คนยอมจ่ายเป็นหมื่นบางคนอาจจะถามว่า เหรียญธรรมดาธรรมดาจะมีค่าขนาดนั้นได้ยังไง คำตอบคือเพราะความทรงจำและประวัติศาสตร์ที่มันแบกไว้ครับนักสะสมไม่ได้ซื้อแค่โลหะแต่เขาซื้อเวลาและเรื่องราวของเหรียญนั้นผมเคยได้ยินจากผู้ใหญ่ท่านหะ นึ่งว่าเหรียญ 1 บาทปี สองพันห้าร้อยสิบหก คือเหรียญที่ท่านเก็บไว้เป็นที่ระลึกตอนเรียนมหาวิทยาลัยท่านเล่าว่าวันหนึ่งเปิดกล่องขึ้นมาเจอเหรียญนี้สีเริ่มหม่นแต่ยังเห็นลายชัดท่านยิ้มแล้วพูดว่านี่คือเหรียญที่เคยใช้ซื้อตั๋วหนังกับเพื่อนสมัยหนุ่มภาพนั้นยังติดอยู่ในใจผมเสมอ และมันทำให้ผมเข้าใจว่าของเก่าไม่ใช่แค่ของที่ผ่านเวลาแต่มันคือความทรงจำที่ยังมีชีวิต ดังนั้นถ้าท่านที่ดูอยู่ตอนนี้มีเหรียญ 1 บาทปี สองพันห้าร้อยสิบหก อยู่ในมืออย่าเพิ่งรีบเอาไปขายเก็บไว้นิดหนึ่งศึกษาดูก่อนดูสภาพดูรายละเอียดดูความพิเศษของมัน เพราะบางครั้งคุณค่าไม่ได้อยู่ที่ราคาตลาดแต่คือเรื่องราวที่มันบอกเล่าได้อย่างไรก็ตามหากเหรียญของท่านอยู่ในสภาพดีเยี่ยมไม่ผ่านการขัดไม่มีรอยขีดไม่สึกลวดลายคมชัดและเป็นเหรียญแท้ที่ผลิตจากโรงกษาปในปี สองพันห้าร้อยสิบหก จริงนักสะสมบางรายยินดีจ่ายในราคาที่สูงถึง ห้าหมื่นหกพัน บาทได้เลยครับ ห้าหมื่นหกพัน บาทสำหรับเหรียญที่เคยมีค่าแค่หนึ่งบาทฟังดูอาจเหลือเชื่อแต่สำหรับผู้ที่เห็นคุณค่าในความทรงจำและความหายากนี่คือสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าที่แท้จริง ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนลองมองย้อนกลับไปที่เหรียญหรือของเก่าที่ท่านมีอยู่ หางที่สมบัติที่มีค่าที่สุดอาจไม่ใช่ทองคำหรือของราคาแพงแต่มันคือสิ่งที่เล่าเรื่องของชีวิตเราได้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้และถ้าท่านชอบเรื่องแบบนี้อย่าลืมกดสมัครสมาชิกไว้เลยครับเพราะคลิปต่อไปเราจะพาไปดูของสะสมอื่นๆ ที่มีเรื่องราวไม่แพ้เหรียญนี้เลยทุกคลิปคือการเดินทางย้อนอดีตอบอุ่นจริงใจและเต็มไปด้วยความทรงจำก่อนจะจบผมอยากฝากคำหนึ่งไว้สิ่งของอาจเก่าแต่เรื่องราวไม่เคยเก่าเลยบางทีสิ่งที่อยู่ในกล่องไม้ใบเล็กของบ้านเราอาจกลายเป็นสิ่งที่สร้างรอยยิ้มให้ลูกหลานในอนาคตก็ได้ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน นอกจากนั้นจบคลิปครับถ้าท่านมีเหรียญ 1 บาทปี สองพันห้าร้อยสิบหก อย่าลืมบอกผมในคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเจอกันที่ไหนหรือเก็บไว้นานเท่าไหร่ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ